ปัญหาที่เจอในวันนี้นะครับก็คือ ค่าแบตนะครับ ตอนที่สตาร์ทรถแล้วมันมีค่าที่ต่ำนะครับ ต่ำมากๆ เรากำลังจะมาไล่เช็คกันนะครับว่า เป็นที่ตัวถ่านไดชาร์จนะครับ เป็นที่ถ่านไดชาร์จ เป็นที่แบตหรือว่าเป็นที่จุดกราวด์นะลงเครื่องนะครับ ก็เราจะมาเช็คกันสามอย่างนะครับ ก็เรามี clamp meter อยู่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันที่หน้าแบตเตอรี่นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรถยนต์นะครับ รุ่น Ford Fiesta ปี สองพันสิบ นะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเช็คแบตนะครับ เช็คแบต วิธีเช็คแบตง่ายๆนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราทำการกดนะครับ ปุ่มโอเคนะครับ ที่หน้าจอวิทยุตรงนี้นะ กดค้างเอาไว้นะครับ แบบนี้ แล้วก็หมุนนะครับ กุญแจมาที่ตำแหน่งเตรียมสตาร์ทนะครับ อ่า เห็นไหม พอขึ้นหน้าแบบนี้เราก็ปล่อยนะครับ ปล่อยมือก่อน แล้วก็กดเลื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนหน้าโดยการทำการกดปุ่มนะครับ ปุ่มโอเค หรือว่าบนหรือล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ ก็กดไป มันจะเป็นการเทสไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่า กดไปจนกว่าจะเจอค่าแบตนะครับ นี่ไม่ใช่ อ่า เห็นไหมเจอแล้วค่าแบต เขียนว่าแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ อยู่ที่ สิบสอง นะครับ สิบสองจุดศูนย์ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีเช็คง่ายๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เรามี clamp meter นะครับ เราจะเอา clamp meter นะไปวัดที่หน้าหม้อเลยว่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ clamp meter ของเรานะครับ นี่รูปร่างประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะปรับนะครับ มาที่ กระแสตรงนะครับ ก็คือรูปร่างแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็มาคีบนะครับ วัด วัดดูที่ขั้วแบตโดยตรงเลยนะ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ กล้องจะเห็นนะครับ เดี๋ยวค่อยหยิบมาแล้วกัน ก็แดงนะครับ แดงจิ้มแดง อ่า ดำนะครับ จิ้มดำ ดำจิ้มตรงนี้ดีกว่า แดงแดงดำดำนะครับ กล้องเห็นไหม อ่ากล้องเห็นไหมครับ สิบสองจุดสามหก นะครับ ได้ประมาณนี้ อันนี้คือเราวัดจากตัว กาวนะครับ กาวที่เราต่อเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดที่ตัวถังกัน ที่ตัวถังนะครับ เราก็วัดได้ สิบสองจุดสามห้า นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ แบบนี้ ขั้นตอนที่สองเราจะมาติดเครื่องแล้วก็วัดกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ วัดได้ที่ สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ สตาร์ทยากนิดหนึ่งนะครับ ดูดิ เปลี่ยนไปยัง อันนี้จะอัปเดตช้านิดหนึ่งนะครับ สิบสามจุดหนึ่ง ละ อันนี้มันอาจจะไม่อัปเดต real time นะครับ อาจจะ delay ไปประมาณสักห้าวิได้นะครับ ประมาณนี้ หรือถ้ามันอัปเดตช้านะครับ ก็ กดที่ลูกศรก็ได้เนี่ย กดหนึ่ง อ่าลูกศรเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกทีเพื่อกลับมาหน้าเดิมนะครับ เห็นไหมค่าที่ สิบสามจุดสาม นะครับ แล้วก็มาดูที่ smart gauge นะครับ ที่เราติดเอาไว้ นี่เป็นเกจของ ซี เอ จี นะครับ วัดได้นะครับ สิบสามจุดสาม สิบสามจุดสี่ นะครับ ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าที่วัดได้จาก cam meter ของหน้ารถนะครับ เราเอา cam meter วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ขั้วลบเราจิ้มไปที่จุดนี่กาวบาร์ให้เราทำเอาไว้นะครับ แล้วก็บวกจิ้มไปนะตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสังเกต ไม่ชัดนะครับ ขั้วมันหลวมนะครับ เดี๋ยว น่าจะแน่นละ มาดูจิ้มดู สิบสามจุดแปด นะครับ โอ้โหขึ้นไปเยอะมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ จุดกราวนะครับ มาเป็นตรงนี้นะนี่ซึ่งกราวเดิมของรถลงตรงนี้นะครับ หาที่จิ้มให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราจิ้มไว้ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนขั้วบวกนะครับ ก็จิ้มที่ต้นขั้วเลยนะครับ แล้วค่าที่วัดได้นะครับคือ สิบสามจุดห้า ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนค่ามันได้เยอะกว่านะ เห็นปะ สิบสามจุดห้าหนึ่งนะครับ วางไว้ก่อน เห็นไหม เราจะเปลี่ยนนะครับนี่เปลี่ยน ตัว กราวตรงนี้นะ เราจะย้ายมาจิ้มตรงนี้นะครับแล้วมาดูนะครับ ให้ดูกันว่าไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ประมาณนี้ ย้ายมาจิ้ม อ่าจิ้มแล้วนะครับ ค่าที่ได้คือ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวย้ายกลับไปอีกทีนะครับ จิ้มตรงนี้ อ่า สามจุดสี่ห้า นะครับ ต่างกันประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม โวลต์นะครับถือว่าอยู่ประมาณค่าเฉลี่ยนะประมาณ สิบสามจุดห้า ประมาณนี้นะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทดสอบนะครับโดยการดึงขั้วนะครับดึงขั้วบวกที่แบตนะครับออกก็คือให้รถมันปั่นไฟจะได้ชาร์จโดยตรงเข้าเครื่องเลยนะครับไม่ผ่านแบตนะครับ เราจะมาวัดกันนะครับว่ามันปั่นไฟได้ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้ลูกบล็อกนะครับตัว ที เบอร์สิบสองนะครับ ถอดออกเลย ค่อนข้างจะแน่นนะครับ เสร็จแล้ว เราจะทำการดึงขั้วแบตออกนะครับ โดยที่เมื่อเราดึงขั้วแบตอ่าขั้วบวกออกแล้วรถต้องไม่ดับนะครับ อ่าเห็นไหมดึงออกแล้วนะครับ มารถไม่ดับนะครับอย่ามาวัดกันเลย วางไว้นี่นะครับ อ่าบวกนะครับจิ้มที่ตรงนี้นะ ลบ จิ้มที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม จิ้มที่บาร์กาวตรงบีเนียมได้วัดได้ สิบสามจุดหก สิบสามจุดแปด ประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหม อ่าเดี๋ยววัดที่โครงนะครับตรงนี้ สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดหกสี่ อะไรประมาณนี้นะ ก่อนที่เราจะประกอบขั้วบวกนะครับกลับเข้าไปนะครับก็มาสังเกตเห็นตรงนี้พอดีเห็นไหม นี่ตรงบริเวณต้นขั้วเนี่ย มันจะมีคราบสกปรกนะครับเกาะอยู่เต็มเลยนะครับนี่เห็นไหมตรงหน้าสัมผัสเนี่ยเราจะใช้กระดาษทรายนะครับนี่ มาขัดทำความสะอาดนะครับให้ไฟมันเดินสะดวกกว่านี้นะครับ โอเค ก็ฉีกกระดาษทรายมาสักหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ก่อนนะครับก็ขัดไปเลย เห็นไหมมีเศษฝุ่นออกนะ เศษปีเนียมนะครับพวกขี้เกลือพวกอะไรที่มันเกาะอยู่เนี่ยจะได้ออกไปนะครับ ทำทุกวิธีนะครับให้ไฟมันเดินสะดวกที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเฟียสต้านี่ระบบไฟสำคัญนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับคันนี้ทำเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ นี่ ตีตู้ซับมาด้วยดอก อ่าดอกคู่นะครับสิบนิ้ว อันนี้เราขัดเสร็จแล้วนะครับนี่จะได้ความสะอาดประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ใส่ไป แล้วก็แหวนปีเนียมนะครับตัวหนึ่งนะครับแหวนปีเนียม แล้วก็น็อตเบอร์สิบสองนะครับใส่ไป เสร็จแล้วนะครับไขให้แน่นนะครับเอาพอตึงๆมือนะครับ อย่าไปแน่นมากเดี๋ยวขาดนะครับน็อตขาดแบบ งานเข้าเลยนะ ประมาณนี้นะครับ แน่นละ ส่วนกาว มาถึงจุดกาวตรงนี้นะครับจุดกาวขั้วลบแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะถอดมาทำความสะอาดเหมือนกับขั้วบวกนะครับให้ไฟมันเดินดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเห็นไหม สนิมขึ้นนะครับ ขี้เกลือขึ้นนะครับ ก็ทำให้ไฟเดินไม่สะดวกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาถอดกันจุดยึดกาวนะครับก็จะมีอยู่สองตัวนะครับตัวแรกจะจะเป็นที่มาจาก ตัวคู่รถเลยนะครับคือตัวนี้นะใส่ดำๆใหญ่ๆเนี่ย จะมาลงตรงนี้นะครับ วิธีถอดเราก็แค่ไขน็อตนะครับเบอร์แปดตรงนี้นะครับไขตรงข้างหน้านะไม่ใช่ด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นตัวเมียเบอร์สิบนะครับซึ่งมัน ล็อกกับตัวเครื่องแล้วถอดไม่ออกนะครับต้องถอดจากด้านหน้าตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกเส้นจะเป็นกาวให้เราลงเพิ่มมาคือเส้นนี้นะ นี่ มาลงที่เบอร์สิบตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดตรงนี้ก่อนดีกว่านี่ก็ใช้ประแจเบอร์แปดนะครับ หรือถ้าจะให้ดีนะครับควรจะเป็นลูกบล็อกนะครับจะดีกว่านะครับ แต่เราไม่มีลูกบล็อกนะครับก็ใช้เป็นเบอร์แปดแบบนี้ถอดเลย โอเค ออกแล้วค่อยๆหมุนนะครับ ขี้เกลือนะครับ เห็นไหมสังเกตจะมีขี้เกลือขี้เกลืออยู่นะครับ ก็ทำความสะอาดเลยนะครับกระดาษทรายเหมือนเดิมขัดซะ เห็นไหม กล้องน่าจะเห็นอยู่เนาะ กระดาษทรายขัด ขัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ หน้าสัมผัสสะอาดนะครับ ส่วนคนอื่นนะครับถ้าจะทำตามนะครับก่อนที่จะถอดขั้วลบออกนะครับขั้วกาวนะก็ควรทำจุดกาวสำรองลงรถเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราต้องมาเสียเวลาตั้งนาฬิกาใหม่นะครับเพราะว่าระบบไฟมันโดนตัดนะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับ เห็นไหม สะอาดนะครับ นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ฝั่งนี้นะครับ จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ แต่ไหนๆก็ทำแล้วก็จัดการไปเลย ให้มันสะอาดไปทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็อีกที่นะครับ คือจุดกาวที่อยู่กับรถตรงนี้นะครับ ทำไมต้องขัดด้วยนะครับ เพราะว่าของเดิมมันมีสีนะครับ เนี่ยเขาพ่นสีมาดำมานะครับ ก็จะทำให้เนื้อสัมผัสของเหล็กนะครับ มันถูกกั้นด้วยสีนะครับ ไฟก็เลยเดินไม่ค่อยดี ประมาณนี้แหละโอเคแล้วนะครับ ก็ใส่ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ อันนี้คือนะครับที่เราขัดแล้วนะครับ จะมีความสะอาดนะครับ ใส่เงาเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นกาวที่อยู่กับรถนะครับ เห็นไหม เนื้อสีหายไปแล้วนะครับเหลือแต่เหล็กนะครับ แบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่า ใส่ก็เหมือนเดิมครับ ประกอบเข้าไป ก่อนที่จะประกอบก็เช็ดซะหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ไป น็อตเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดหรือเบอร์สิบเนี่ยไม่แน่ใจ เบอร์สิบมั้งเนี่ย น็อตเกลียวเบอร์สิบนะครับ แต่ว่าเป็นหัวเบอร์แปด แล้วก็อันนี้นะครับ เบอร์สิบถอดเลย ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะไม่ถอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นปีเนียมนะครับ ปีเนียมกับเลสซึ่งไม่มีสนิมอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องถอด เห็นปะ นี่มีขี้เกลือสกปรกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็นี่เห็นไหม มีฝุ่นด้วยนะครับ ยังไม่ถึงเนื้อเหล็กนะครับ มีสีกันอยู่เหมือนเดิม ขี้เกลือครับ สกปรกมากๆ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดก่อน เหมือนเดิมครับ กระดาษทรายขูดไป โอ้ยค่อนข้างที่จะทำงานลำบากนะครับ พื้นที่มันแคบ อ่า แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ถูกปะโอเค ทางนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็ อ่า นี่เห็นไหม มันมีนะครับ ตัวฉนวนตรงนี้มัน ที่มันกินเนื้อไปนะครับ เราก็ตัดทิ้งไป ประมาณนี้นะครับ ป้องกันเวลาเราไขไปแล้วมันไปติดนะครับ มันไปค้ำกัน หน้าสัมผัสมันเลยไม่โดน โครงเต็มที่นะครับ ตัดไป ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใส่ลงไปเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็น็อตนะครับใส่เข้าไป อันนี้เป็นน็อตเหล็กนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อนาคตเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นน็อตเลส น็อตเลสจะดีกว่า ไปไป ใส่ สิบอยู่นี่ พอตึงๆมือนะครับ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทรถก่อนนะครับแล้วก็จะมาเช็คนะครับค่าไฟว่ามันจะขึ้นมาได้เท่าไหร่นะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คค่าก่อนสตาร์ทก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่หน้าแบตนะครับ สิบสองเท่าเดิมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์ด้วยนะครับนี่ เปิดแอร์ด้วย เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับ เดี๋ยวตอนท้ายนะครับเราจะสรุปผลให้ดูนะครับ ตัวเลขยังไม่ขึ้น เปลี่ยนใหม่ให้มันอัปเดตใหม่นะครับ สิบสองจุดห้า นะครับ เรามาดูที่ smart gauge นะครับ สิบสองจุดแปด นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเช็คนะครับเช็คที่หน้าขั้วแบตเตอรี่นะครับโดยใช้แคมมิเตอร์วัดอีกทีนะครับ เลือกมาที่กระแสตรงนะครับ บวกเข้าบวกนะครับลบเข้าลบ เอามาเหน็บที่หัวน็อตก่อนนะครับ นี้เช็คได้ สิบสามจุดสี่หนึ่ง นะครับประมาณนี้ แล้วก็เราจะมาเช็คที่จุดกราวตรงนี้อีกทีนะครับ สิบสองจุดแปด นะครับ เดี๋ยววางก่อนดีกว่านะครับ กล้องน่าจะเห็นอยู่ อ่า จะไม่ถนัดหน่อยนะครับมีเช็ค จี้ตรงจุดกราวให้เราเพิ่งขัดใหม่ๆนะครับเห็นปะ สิบสองจุดแปด นะครับ เราลองมาเช็คตรงนี้นะนี่ จุดกราวที่เราทำเพิ่มไว้นะครับนี่ตรงปีเนียมเนี่ย สิบสาม กว่านะครับไฟเดินดีกว่านะครับ แต่จุดกาวที่รถนะครับ เห็นไหม สิบสองจุดแปด นะครับ ตกไปเยอะเลยนะครับ เช็คตรงนี้จุดแล้วกัน นี่ของสายที่เราต่อเพิ่มไปลงโครงตรงนู้นนะครับ สิบสองจุดแปดสอง นะครับ น้อยมากนะครับ เช็คที่ปีเนียมได้ อ่า สามจุดสี่ นะครับ มากกว่านะครับ เดี๋ยวมาเช็คจากขั้วแบตเลยนะครับ โดยตรงเลย บวกจิ้มบวกนะครับ ลบจิ้มลบตรงนี้นะ สิบสองจุดแปดสอง นะครับ สิบสองจุดแปด นะครับ แล้วก็จิ้มที่ปีเนียมตรงนี้นะครับ ได้ สิบสามจุดสี่ นะครับ ค่าต่างกันนะครับ ใครรู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ เช็คจากขั้วแบตโดยตรงได้ สิบสองจุดแปด นะครับ พอมาจิ้มจุดกาวนะครับ ย้ายมาที่ตรงปีเนียมที่เราทำกาวเสริมเอาไว้นะครับ ได้ สิบสามจุดสี่ นะครับ เพราะอะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่รู้นะ สรุปผลโดยรวมเลยแล้วกัน ก็คือทำความสะอาดจุดกาวเนี่ย มันช่วยให้ไฟเดินดีขึ้นนะครับ อาจจะไม่มากหรอกนะครับ แต่ก็ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็เราวัดกันมาให้เห็นกันจ้าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลเลยแล้วกัน สรุปผลก็คืออ่า เราเอาแคมมิเตอร์นะครับ แคมมิเตอร์วัดจากขั้วแบตเตอรี่เนี่ย ขั้วบวก ขั้วลบนะครับ จิ้มโดยตรงเลย ก็คือเราวัดค่าได้ประมาณ สิบสองจุดหก ถึง สิบสองจุดแปด ประมาณนี้นะครับ วัดกาวตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ได้ประมาณไม่ถึง สิบสาม นะครับ ส่วนถ้าเราย้ายกาวนะครับ มาวัดจากตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นปีเนียมนะครับ แล้วก็มีตัวเชื่อมปีเนียมตรงนี้ ไปที่จุดกาวเหมือนกันนะครับ เราวัดจากตรงนี้ เราวัดได้ สิบสาม กว่านะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกัน แล้วก็นะครับ สิ่งที่ทำให้ค่าโวลต์มันตกนะครับ เหลือแค่ สิบสอง กว่าเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ แบตตัวนี้นะครับ มีอายุการใช้งานมา สอง ปีกว่าๆแล้วนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนแบตใหม่แล้วนะครับ เราจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าค่าไฟมันขึ้นมา สิบสาม กว่าก็แสดงว่า โอเคแบตนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่แบตด้วยแหละ อายุแบตมันโอเวอร์เกินแล้วนะครับ สองปีกว่าแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปนะครับ อีกคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นสายกราวที่เราใช้นะครับ เราเลือกเป็นสายไฟเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ใครจะทำตามก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อเครื่องแล้วกัน เส้นเล็กเส้นใหญ่ แล้วก็อันนี้เนี่ยครับ นี่หม้อพักน้ำปีเนียมนะครับ เราสั่งขึ้นงานเองเลยนะครับ มีเกียรติวัดแรงดันด้วยเห็นไหมอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิความร้อนนะครับของน้ำ อันนี้วัดได้จริงนะครับ ตรงนะครับ แล้วก็ตัวดูระดับน้ำนะครับ นี่เท่เลยนะครับ ทำเองนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ห้องเครื่องก็ยังไม่ล้างนะครับสกปรกนิดหน่อยธรรมดานะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตแล้วเราจะมาเทสให้ดูกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย